ตอนที่ 432 ชื่อตอนว่า ลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณ แน่นอนว่าเป็นสวัสดิการจากการทำงาน แม้งานของพวกเราจะดูสกปรกแล้วก็เหนื่อยล้า แต่งานของพวกเราก็ช่วยสร้างงานให้กับสังคม และเจ้านายของพวกเราก็ให้เงินเดือนมากกว่างานอื่นๆ ถึง 2-3 เท่าด้วยนะ ป้าคนหนึ่งได้เอ่ยขึ้นกับหลินเฟิง หลินเฟิงมองไปที่เธอ นี่คือหญิงที่มีอายุราว 50 ปี เธอกำลังสวมหน้ากากอยู่ หลินเฟิงจึงไม่เห็นใบหน้าของเธอ แต่ฟังจากคำพูดแล้ว หลินเฟิงสามารถเดาได้ว่า เธอชอบงานและพึงพอใจกับสวัสดิการของเธอเป็นอย่างมาก คนอื่นๆหลายคนก็อายุราว 40-50 ปี ซึ่งถือเป็นรุ่นป้ารุ่นลุง หลินเฟิงดีใจที่เห็นพวกเขาพูดถึงงานที่ทำอย่างมีความสุข พ่อหนุ่มอยากจะทำงานไหมล่ะ ถ้าอยาก ฉันจะขอหัวหน้าให้หางานให้กับเธอทำ ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ เจ้านายบริษัทของพวกเราน่ะใจดีมากๆ ไม่มีใครยอมจ้างพวกเราที่เป็นคนแก่ๆกันหรอก แต่เจ้านายของพวกเราใจดีเป็นอย่างมาก เขาไม่เพียงแค่รับพวกเราเข้าทำงาน แต่ยังจ่ายเงินให้กับพวกเรามากกว่าที่อื่นถึง 2-3 เท่าเลยนะ ป้าคนหนึ่งได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อมองเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของพวกเธอ หลินเฟิงก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เขาทำเพียงแค่ยิ้มแล้วก็เดินออกไป เออ พ่อหนุ่ม ฟังฉันอยู่หรือไม่เนี่ย ป้าคนนั้นได้ถามออกไป โอ้ ฟังสิ พูดมาเลยครับ หลินเฟิงได้ตอบกลับไป ฉันถามว่าเธออยากจะทำงานไหม ถ้าอยาก ฉันจะไปบอกเจ้านายของพวกเราหาตำแหน่งให้ แต่เธอยังหนุ่มแน่นนัก คงจะถูกมอบหมายให้ทำงานตำแหน่งอื่น ป้าคนนั้นได้กล่าวออกมา โอ้ ไม่ครับ ผมมีงานอยู่แล้ว ผมแค่เข้ามาดูเฉยๆ ป้าทำงานต่อไปเถอะ ไม่ต้องห่วงผม หลังจากนั้นหลินเฟิงก็โบกมือให้กับพวกเขา และเดินออกไปยังอีกฝั่ง เมื่อพวกเขาเห็นหลินเฟิงจากไป ก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีก และทำงานของพวกตัวเองต่อไป หลังจากนั้นหลินเฟิงก็แอบใช้ประโยชน์จากการที่พวกเขาไม่สนใจเขา และแอบเข้าไปในโรงเก็บขยะที่ถูกคัดแยกเอาไว้แล้ว เมื่อเห็นกองขยะที่มีมากเกือบ 1,000 ตัน กลิ่นเหม็นจากการลมควันก็พันโชยเข้าใส่หน้า โชคดีที่หลินเฟิงปลีกตัวออกมาทันที ไม่อย่างนั้นเขาคงจะต้องถูกอบอยู่ในนั้นเป็นแน่ พอได้มาเห็นกองขยะจำนวนมาก หลินเฟิงก็นึกถึงวังน้ำวนสีดำลึกลับที่อยู่ในมือถือของเขาขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นเขาก็เริ่มธุรกิจเก่าของเขาอีกครั้ง นั่นคือการกำจัดขยะเหล่านี้ หลินเฟิงปันคว้าโทรศัพท์มือถือของเขาออกมา และน้ำวนสีดำขนาดใหญ่ก็พันออกมาจากมือถือนั้นราวกับเป็นหลุมดำขนาดมหึมา ขยะหลายพันตันทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในนั้น จากนั้นสักพักก็มีเสียงสัญญาณต่างๆดังขึ้นมา และสิ่งของหลายๆอย่างมากมายนับไม่ถ้วนก็ถูกสกัดออกมาจากในนั้น น้ำวนสีดำนี้เป็นเหมือนกับขุมสมบัติที่ไม่มีวันจบสิ้น ทันใดนั้นขณะที่นำขยะใส่เข้าไป ก็มีสิ่งต่างๆที่ถูกสกัดออกมาจากขยะเหล่านั้น น้ำวนสีดำนี้ทำให้หลินเฟิงรู้ว่ามันเหมือนกับโปรแกรมอันหนึ่งที่เมื่อใดก็ตามใส่บางสิ่งบางอย่างเข้าไป มันก็จะสร้างสิ่งอื่นออกมาตามธรรมชาติ ขยะหลายพันตันถูกสกัดออกมาจากวังน้ำวนในมือถือของหลินเฟิง พวกมันถูกสกัดเป็นปกติ แต่กลับไม่มีอะไรใหม่ๆออกมาเลย และสิ่งเหล่านี้ประกอบไปด้วย อาวุธวิญญาณ ชุดเกราะวิญญาณ ต้นไม้วิญญาณ ผลไม้วิญญาณบางชนิด คัมภีร์ศิลปะการต่อสู้และอื่นๆ ทุกครั้งที่หลินเฟิงได้สกัดออกมา พวกมันจะถูกส่งต่อให้กับหวังหานจัดการต่อ หนทางการจัดการที่ง่ายที่สุดตามธรรมชาติก็คือ การขายให้กับกองกำลังตลาดมืด ซึ่งเป็นองค์กรใต้ดิน ที่หลินเฟิงไม่เคยรู้มาก่อนว่า หวังหานเคยมีสัมพันธ์กับ10ตระกูลผู้นำและกองกำลังต่างๆ เพราะในสมัยนี้พลังวิญญาณบอบบาง และพลังวิญญาณก็ไม่ปรากฏขึ้นในพื้นที่ทั่วไป ตระกูลใหญ่ๆและกองกำลังมากมาย จะทำอะไรไม่ได้เลย หากไม่มีเครื่องมืออาวุธวิญญาณ หรือว่าชุดเกราะวิญญาณต่างๆ ตราบใดที่พวกเขายังมีหลินเฟิงที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทั้งของวิเศษและของต่างๆ จนรวมไปถึงคัมภีร์ลับก็จะหาได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งพวกมันยังถูกผลิตออกมาในจำนวนมากอีกด้วย แน่นอนว่ายังมีจิตวิญญาณระดับสูง รวมถึงที่อยู่ในตัวของหลินเฟิง ก็มีอยู่เพียงไม่กี่ชิ้น เป็นเพราะพวกมันมีไม่เพียงพอ ดังนั้นระดับจิตวิญญาณที่สูงที่สุดที่ขายได้ก็คือจิตวิญญาณขั้นสูง ผ่านไปไม่นานทุกอย่างก็จบลง ขณะที่กำลังเสร็จสิ้นจากหนังสือเล่มหนึ่ง น้ำวนสีดำก็สายไปมาอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็มีลำดับที่แปลกประหลาดอันหนึ่งเกิดขึ้น เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ด้านบน หลินเฟิงก็รู้สึกช็อก เขามองเห็นลำดับที่แปลกประหลาดเรียงตัวเป็นวงกลม ตรงกลางนั้นเรียงลำดับอย่างแปลกๆ และก็บิดเป็นเกลียว มันค่อนข้างมืดและลึกลงไปอย่างมาก หลินเฟิงใช้มือชี้ออกไปที่มัน และจากนั้นก็มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น ธาตุทั้งห้ากำลังหลอมรวมวิญญาณให้เรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ มันทรงพลังมากซะจนสามารถรวบรวมพลังวิญญาณที่ลอยอยู่รอบๆให้เข้ามาอยู่ด้วยกัน จนกลายเป็นหินวิญญาณเพียง5ก้อน ยิ่งหินวิญญาณมีระดับสูงมากเท่าไหร่ พลังวิญญาณที่มีก็จะยิ่งทรงพลังและก็แข็งแกร่งมากเท่านั้น การนำมารวมกันนั้นง่ายมาก แม้จะยังไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่หลินเฟิงก็ยังอยากจะรู้จักมันเป็นอย่างมาก วินาทีต่อมาก็มีแสงสว่างวาบออกมาจากตัวของหลินเฟิง และตัวของเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว เวลานั้นได้มีคนเก็บขยะคนหนึ่งเดินเข้ามาพบว่าขยะมากมายหลายพันตันได้หายไปแล้ว และเขาก็สงสัยขึ้นมาทันที เจ้านายสั่งให้คนมาเก็บพวกมันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ทุกครั้งเมื่อมีขยะเพิ่มมากขึ้น จนถึงปริมาณที่เหมาะสม หวังหานก็จะสั่งให้คนเข้ามาที่นี่ และใช้แหวนมิติเก็บขยะทั้งหมดไป ดังนั้นชายคนนี้จึงไม่ได้รู้สึกแปลกใจเท่าไหร่นัก และหันหลังเพื่อจะเดินกลับไป ที่หลังบ้านของหลินเฟิงตรงเข้าไปในป่าลึก หลินเฟิงได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในพื้นที่โล่ง ในมือของเขากำลังจับมือถืออยู่อย่างตื่นเต้น ลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณ คุณต้องการใช้ตอนนี้หรือไม่ มีเสียงตอบรับอัตโนมัติดังออกมาจากในมือถือ ใช่ หลินเฟิงได้ตอบออกไป โปรดเลือกสถานที่ เมื่อท่านยืนยันแล้ว ก็จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีก เสียงกลไกดังกล่าวพลันตอบออกมาอีกครั้ง หลินเฟิงมองออกไปรอบๆบริเวณนี้ ซึ่งอยู่กลางป่าภูเขาหลังบ้านของเขา พลังวิญญาณแถวนี้แข็งแกร่งมาก จึงถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่สุด ที่นี่แหละ หลินเฟิงได้ตะโกนออกไป วินาทีถัดมา ลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณจากวังน้ำวนสีดำในมือถือของเขา ก็ค่อยๆลอยออกมา มันมีแสงสีเหลือง และมีรูปร่างบิดเบี้ยวแปลกๆ และน่างงงวย ในเวลานี้หลินเฟิงยังไม่อยากคาดเดาตราบใดที่เขายังใช้งานมันได้อยู่ แสงที่ลอยออกมาเป็นรูปร่าง ได้ระเบิดออกอย่างรวดเร็วตรงหน้าของหลินเฟิง และมีลูกไฟพร้อมกับควันกระจายอยู่เต็มพื้นที่ไปหมด สักพักหนึ่ง พื้นดินที่เคยปกคลุมไปด้วยต้นหญ้า เวลานี้ได้ถูกเผาเป็นทาง และเส้นทางนั้นก็เป็นรูปลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณที่หลินเฟิงได้เห็นก่อนหน้านี้ ลำดับห้าธาตุรวมวิญญาณ แสดงรูปร่างเดิมของมันทั้งหมด โดยมีวงกลมรัศมีประมาณ1 เมตร มีดาวห้าแฉกหนึ่งดวงอยู่ในนั้น และมีวงกลม5อันอยู่ที่มุมของทั้งห้าซึ่งเป็นจุดที่เอาไว้วางหินวิญญาณ ไม่นานนักหลินเฟิงก็นำหินวิญญาณระดับต่ำใส่เข้าไป และจากนั้นเขาก็เห็นว่าทางที่ไม่มีไฟลุกติดขึ้นมา ลำดับรวมวิญญาณปั่นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หลินเฟิงรู้สึกถึงพลังวิญญาณแห่งเต๋าที่มาบรรจบกันได้อย่างชัดเจน แต่สำหรับหลินเฟิงแล้ว พลังนี้หาได้ยากมากจนไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริง จากนั้นหลินเฟิงก็เปลี่ยนพวกมันจากหินวิญญาณระดับต่ำกลายเป็นระดับกลาง คราวนี้การก่อตัวของพลังวิญญาณนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์